เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินในช่วงนี้ควรเน้นการเก็บหอมรอมริบเป็นหลัก เพราะจะได้มีเงินมาก และจะได้มีเงินเก็บของการงาน งานที่คุณรับผิดชอบอยู่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจ ขอแค่คุณทำมันให้เต็มที่รับรองว่างานนี้รอดแน่นอน ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหา ส่วนคนโสดอยู่ในสถานะคลุมเครือ เพราะยังไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาคิดอะไรหรือเปล่า สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินคนเกิดวันจันทร์ตอนนี้ คุณทำยังไงให้ผลตอบแทนที่ดีเหมือนเดิม ทำให้เงินเข้าไม่ขาดมือ แต่ถ้าช่วงนี้มีคนมาขอหยิบยืมขอให้คุณใจแข็งเอาไว้ มีโอกาสที่จะได้คืนน้อยมาก เรื่องของการงานคงต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานหลักอีกมากมาย ทั้งงานหลักและงานเสริมขอให้คุณอดทน ไม่นานจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์มั่นคง มองไปทางไหนก็เห็นแต่หน้าเธอคนเดียว ส่วนคนโสดหัวใจของคุณว่างแล้ว เพราะกำลังจะมีใครบางคนเข้ามาวิ่งเต้นในหัวใจของคุณสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกย โกยเงินโกยทองเข้ากระเป๋ายิ่งคุณขยันมีเงินมาก เรื่องของการงานดวงมาฟ้าเปิด ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาเยือนแล้ว อะไรที่คุณลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จได้หมดทุกอย่าง งานกับคนหมู่มากยิ่งปังแบบสุดๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันทุกอย่าง แต่อะไรที่แตกต่างกันก็จะเข้าใจกันได้ ส่วนคนโสดยังคงรักษามาตรฐานความโสดไว้ได้อย่างดี เพราะยังไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินรายจ่ายประเดประดังเข้ามาไม่ทันนัดหมายทำเอาคุณต้องปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว หากจะคิดจะทำสิ่งใดตอนนี้เอาที่จำเป็นไว้ก่อน เรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะสุขสมหวังดังใจหมาย โดยเฉพาะสิ่งที่คุณกำลังจะรับผิดชอบอยู่ ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ามาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ยิ่งวันวานผ่านไปนานเท่าไหร่ คุณทั้งสองคนก็ยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสดจะมีโอกาส มีคนเข้ามารักมาชอบ แต่คุณต้องลองศึกษาดูใจไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินคนเกิดวันพฤหัสเงินทองเข้ามาแบบมาก คุณขยันทำงานหนักมาก เลยได้เงินและผลตอบแทนมาก เรื่องของการงาน การงานของคุณจะเหนื่อยมากในที่สุด คุณก็ท้อแท้เพราะมีอุปสรรค เจออุปสรรคมากมายเข้ามา แต่ขอให้คุณอดทนรอทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ยังดำเนินต่อไปได้ด้วยดี มีความรัก มีความเข้าใจกัน คอยหวานใส่กันบ้าง ส่วนคนโสดเตรียมตัวไว้เลย อีกไม่นานจะมีคนนิสัยดี โปรไฟล์ดีเข้ามาทำความรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์เป็นคนขยันและตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ถึงจะได้ผลตอบแทนคุ้มค่าเกินฝัน แต่ส่วนความรวยแบบกระทันหันนั้นยังไม่มีเข้ามาเลย เรื่องของการงานการงานของคุณเปรียบดังแสงแห่งความสำเร็จ ที่ส่องคุณเข้ามาแบบเต็มๆ งานที่คุณตั้งใจทำมานานก็จะออกมาดีมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางทีก็มีอารมณ์เบื่อๆน้อยๆกันบ้าง แต่ก็ควรปรับความเข้าใจกันให้เร็วที่สุด ส่วนคนโสดอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลย มีเวลาทำแต่งานอย่างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน มีเงินมีทองหมุนเวียนคล่องตัว สามารถใช้จ่ายไปกับเรื่องต่างๆ ได้ไม่ติดขัด แต่หากแบ่งสรรปันส่วนดีๆ หรือวางแผนการลงทุนที่เหมาะสม ก็ยิ่งทำให้คุณมีเงินเข้ามามาก เรื่องของการงานคุณต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ ถึงจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ดังใจหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ยังดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ สามารถครองรักกันไปได้อีกนาน ส่วนคนโสดตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนที่คุณถูกใจ แต่ทุกอย่างอย่าใจร้อน เพราะรักครั้งนี้ต้องดำเนินไปอย่างช้าๆ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ